สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอปอง คลิปนี้เป็นการอ่านพลังงานช่วงวันที่ 19 ถึง 25 กุมภาพันธ์ ซึ่งจะเป็นการเปิดเผยสถานการณ์บางส่วนจากพลังงานในอดีตปัจจุบันอนาคต และพลังงานจากจักรวาลที่เกี่ยวข้องกับตัวคุณ ปรึกษาส่วนตัว add ไลน์หมอปอง MORPONG 999 นะฮะ แล้วติดต่อเข้ามาได้ครับสำหรับ Pre-order นะสร้อย Amethyst นะครับผมสำหรับ Rose Quartz นั่นเอง สำหรับ Rose Quartz นะฮะ Rose Quartz โอเค โอเค นะฮะ มีทั้งหมด 10 เส้นเท่านั้นนะครับผม เช่นเคยเท่ากันกับ Amethyst นะฮะ อันนี้คือ Rose Quartz นะครับ Rose Quartz ส่งเสริมเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะฮะ โอเค <coughs> เดี๋ยววันนี้เราจะเริ่มกันที่ไพ่ทาโร่นะครับผม แล้วก็อ่านพลังงานรวม แล้วก็อ่านพลังงานแยกในแต่ละราศีแล้วก็พลังงานของไพ่ Oracle นะฮะ ดูซิว่าในสัปดาห์นี้คุณจะสามารถคาดหวังอะไรได้บ้างนะครับผม หรือว่ามีข้อความมี ความต้องการจากจักรวาลที่จะสื่อสารกับคุณอย่างไร เพื่อที่จะทำให้ตัวคุณเองได้คว้าโอกาสได้ดีที่สุดนะฮะ เดี๋ยวเราไปเริ่มต้นกันเลยแล้วกันนะครับ มา ชาวราศีธนูนะครับ มา วันนี้หนาวนะ <laughs> อากาศเย็นๆเลยแหละนะครับ ชาวราศีธนูนะฮะ สบายดีกันทุกคนนะ มาเรามาดูครับว่าสัปดาห์นี้เป็นยังไง โอ้โอเค คุณได้ Nine of Swords Eight of Pentacles และ Ten of Pentacles สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ชาวราศีธนูจะต้องจับตาดีๆนะ ผมรู้สึกว่าคุณเองจะได้รับโอกาสอะไรใหญ่มากๆ แต่คุณเองดันตัดสินใจผิดพลาดนะครับ แปลกมาก ตัดสินใจผิดพลาดนะฮะ คุณเองตัดสินใจผิดพลาดเพราะความลังเล ปกติแล้วชาวราศีธนูไม่เป็นอย่างนี้นะ ไม่ลังเลนะครับผม ไม่แน่ใจว่าทำไมเป็นลักษณะนั้นนะ คุณได้ Ten of Pentacles Ace of Pentacles เป็นสถานการณ์ที่เหมือนกับสิงสนามเขาเรียกอะไรนะ สิงสนามซ้อมหมูสนามจริงอ่ะ คือมันเหมือนกับคุณเองจะเจอสถานการณ์อะไรสักอย่างหนึ่งที่คุณเองฝึกฝนมาอย่างดี มีความรู้ มีประสบการณ์ มีความเข้าใจ มีอะไรทุกๆอย่างครบถ้วนเลยอาจจะเป็นในเรื่องงานก็ได้ว่าโหงานนี้ทำมาเป็น 10 รอบมาเป็น 20 รอบแล้วฟิตมากปึงปังมากคือพยายามคือเขาเรียกอะไรเข้าใจทะลุปลุกโป่งปรากฏว่าพอทำจริง present จริงๆหรืออะไรก็แล้วแต่ผลลัพธ์ดันออกมาไม่เป็นอย่างที่คาดหวัง <laughs> นะครับผมเช่นเดียวกันถ้าเกิดสำหรับชาวราศีธนูใดที่ดีลอยู่กับในเรื่องของความสัมพันธ์ผมรู้สึกว่ามันเหมือนกับคุณเองรู้สึกมั่นอกมั่นใจคนนี้มากคุณเองรู้สึกว่าคนนี้จะออกมาในรูปแบบดีมากๆอะไรอย่างนี้นะ สุดท้ายมันวืดนะฮะสุดท้ายมันแป้วสุดท้ายมันแผ่วสุดท้ายมันไม่ได้เป็นอย่างที่มันควรจะเป็นนะครับผมเพราะฉะนั้นสถานการณ์ของสัปดาห์นี้เนี่ยชาวราศีธนูเนี่ยกะเกณฑ์ลำบาก มันค่อนข้างที่จะตรงกันข้ามกับสิ่งที่มันเคยเป็น มันเป็นสถานการณ์ถ้าเกิดคุณเอง สมมติว่าเดาทางแฟนคุณสมมติว่าเดาทางเจ้านายคุณหรือคุณเองตระเตรียมอะไรไปสักอย่างหนึ่งจะมี factor จะมีปัจจัยอะไรใหม่เข้ามาที่ทำให้ชาวราศีธนูเนี่ยเมื่อตัดสินใจบนประสบการณ์เดิมเนี่ยมันจะผิดไปเลยนะครับผมเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะแปลกเหมือนกันนะแล้วก็ คุณได้ Nine of Wands นะครับผม Nine of Wands และ Knight of Swords Nine of Wands Knight of Swords ผมรู้สึกว่าเป็นสถานการณ์ที่ตัวคุณเองพยายามแล้วพยายามอีกพยายามแล้วพยายามอีกนะ เป็นสถานการณ์ที่คุณเองเหมือนกับ repeat the same mistake มันเป็นสถานการณ์ที่ แปลกดีแต่สำหรับตัวคุณเองชาวราศีธนูอาจจะต้องระมัดระวังแล้วกันนะฮะว่าเหมือนกับตัวคุณเองมั่นใจว่าโอเคเมื่อก่อนทำแบบนี้ยังไงก็สำเร็จเมื่อก่อนเนี่ยตัวคุณเองเสนองานในลักษณะนี้เนี่ยเจ้านาย approve เจ้านายให้อนุมัติให้ผ่านทุกสิ่งทุกอย่างราบรื่นแต่ถ้าเกิด present แบบนั้นแบบเดิมเนี่ยในสัปดาห์นี้ รู้สึกว่ามันจะ derail หรือมันอาจจะผิดพลาดนะครับผมระมัดระวังอันที่1นะฮะอันที่2คือ คนที่คุณคุ้นเคยคนที่คุณเองที่แบบรู้สึกว่าเอ๊ะทำอย่างเงี้ยยังไงก็ได้แน่ๆหรือว่าเหมือนกับสมมติว่าถ้าทำผิดอะไรไปแล้วก็ไปขอโทษหรืออะไรเงี้ยเขาจะให้อภัยรอบนี้มันเหมือนกับจะไม่เป็นอย่างนั้น <laughs> รอบนี้จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปหรือแตกต่างออกไปนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยชาวราศีธนูอาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงนะฮะ <laughs> เดี๋ยวไปดูไอ้ Oracle กันดีกว่า โอเค อ่ะเดี๋ยวเรามาดูพลังงาน Oracle นะฮะสำหรับสัปดาห์นี้นะครับOracle นะฮะพลังงานจักรวาลของ Oracle อันนี้นะฮะผมใช้ มีคนถามเหมือนกันนะฮะ โอเค Star Seed Oracle นะฮะใช้ Star Seed Oracle ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับผมคุณได้ I remember soul plan faith fated life versus destiny life นะฮะSoul plan นะครับ โอเค ในพลังงานนี้ผมเชื่อว่ามันเป็นสถานการณ์ที่ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยคุณเองตัดสินใจและเปรียบเทียบระหว่างตัวความศรัทธาของคุณความเชื่ออะไรบางอย่างของตัวคุณนะ ด้วยพลังงานที่เรียกว่า faith life faith life เหมือนกับสิ่งที่คุณศรัทธา คุณเชื่ออะไรบางอย่างคุณเชื่อมั่นในความสัมพันธ์อะไรบางอย่างคุณเชื่อมั่นในงานบางอย่างคุณเชื่อมั่นในการลงทุนอะไรบางอย่างนะครับ เปรียบเทียบกับ Destiny Life Destiny Life ผมมองเป็นพลังงานจักรวาลเป็นเส้นทางที่จักรวาลหยิบยื่นให้กับตัวคุณมันเหมือนกับคุณเองเปรียบเทียบความเชื่อบนตัวคุณเองกับความเชื่อของพลังงานจักรวาลที่เปรียบเทียบกันในสัปดาห์นี้ตัวคุณเองจะได้เห็นอะไรที่แตกต่างเลยคือเหมือนกับสิ่งที่ตัวคุณเองเชื่อและศรัทธา จะถูกเปรียบเทียบหรือถูก เขย่าโดยพลังงานจักรวาลเหมือนกับ คุณเองยกตัวอย่างตัวคุณเองสมัครงานอะไรสักอย่างหนึ่งคุณเชื่อมั่นเฟสของตัวคุณคุณเชื่อมั่นว่า ฉันเนี่ยทำงานนี้มา25ปีแล้วฉันจะต้องทำงานนี้ได้ยังไงฉันก็ต้องได้ในขณะที่ Destiny Life เป็นสถานการณ์ที่ คุณเองได้ job offer อีกที่หนึ่ง คุณเองได้งานได้เสนองานอีกที่หนึ่งคนละที่กับที่ตัวคุณเองสมัครออกไปนั่นคือสถานการณ์ที่ โอกาสที่คุณทำกับ สิ่งที่จักรวาลหยิบยื่นให้มันคนละที่มันคนละจุด หลังจากนั้นเนี่ยสิ่งที่คุณจะต้องทำก็คือคุณเองจะต้องเอามาเปรียบเทียบกันเขาเรียก soul plan ถามว่ามันเป็นเรื่องงานอย่างเดียวหรือไม่หมอไม่นะมันเป็นเรื่องของความรักความสัมพันธ์ก็ได้มันเป็นเรื่องของการเปรียบเทียบบุคคลที่ตัวคุณอยู่บางที คุณเองอาจจะไม่เชื่อนะแต่ว่า ในการปรึกษาส่วนตัวของผมเนี่ยมีคนบางคนเนี่ยคือเปรียบเทียบความสัมพันธ์ตั้งแต่เขาไม่เจอคนคนหนึ่งมาเป็น20ปีแล้ว แล้วเขาได้เจอ นะในขณะที่เดิมทีเขาก็ใช้ชีวิตของเขาในช่วงเวลาหนึ่งโดยที่คิดคำนึงถึงคนคนนั้นอยู่แต่ว่า <coughs> คนคนนั้นไม่ได้อยู่ในชีวิตของเขา แต่ว่าในที่สุด เมื่อมีสถานการณ์หรือมีพลังงานอะไรเปลี่ยนอย่างเช่นล่าสุดเนี่ยสิ่งที่ผมพยายามบอกอยู่ตลอดเวลาก็คือ มันมีพลังงานดาวพลูโตเปลี่ยนพลูโตเปลี่ยนเนี่ยมันมี Impact มันมีผลลัพธ์ที่แบบเห็น ในภาพกว้างเลยคือมันเหมือนกับอะไรดีมันเหมือนกับอย่างนี้แล้วกัน มันเหมือนกับคนที่เจอกัน ใน ในการสมมติว่าเรียนมหาลัยด้วยกันเสร็จแล้วเรียนจบแล้วเนี่ยก็คือตอนเรียนมหาลัยด้วยกันก็เป็นแฟนกันคบกันอะไรเงี้ย เสร็จแล้วก็แยกย้ายกันไป ไม่ได้ มี สานต่อความสัมพันธ์อะไรแล้วก็แยกย้ายไปทำงานไปอะไรจนกระทั่ง20 ปีผ่านไป มี การเปลี่ยนแปลงเรื่องของงาน ทำให้สองคนเนี้ยกลับมาเจอกันในสถานที่ที่แตกต่างออกไปในทัศนคติที่แตกต่างออกไปในสถานะสังคมที่แตกต่างออกไป เป็นสถานการณ์ลักษณะนี้ คือนั่นแหละนั่นคือพลูโตเพราะว่ามันย้ายทุกๆ19 20 ปี21 ปีขึ้นอยู่กับว่าเสิร์ชพักมนหรือว่า station direct station retrograde เดินหน้าถอยหลังย้อนหลังมากมากมากน้อยแค่ไหนนะครับผมในสถานการณ์นี้เพราะฉะนั้นเนี่ย จังหวะนี้เป็นจังหวะที่พลังงานมันเปลี่ยนคุณเองจะสัมผัสได้ ความเปลี่ยนแปลงนี้จะไม่ได้เกิดที่คุณแต่ความเปลี่ยนแปลงนี้จะเกิดจาก Destiny Life นั่นเอง Destiny Life เนี่ยเป็นพลังงานจักรวาลที่เป็นพลังงานภายนอกที่เขาจัดสรรมาให้เราเองนะครับ โอเค Oracle ต้องการบอกอะไรคุณอีกในสัปดาห์นี้นะฮะคุณได้ Wealth and Orca Elders นะฮะ โอเค Orca Elder Wealth นี่ Whale นี่เป็นปลาวาฬใช่ไหม พูดถึงปลาวาฬนี่มีคนเอาไปเปรียบเทียบ วาฬใน เรื่องของการลงทุนนะฮะ Whale and Orca Elders share your song frequency of sounds dive deep เป็นสถานการณ์เป็นพลังงาน Oracle นี้ต้องการให้ตัวคุณเองจับ สภาวะจิตของตัวคุณให้ได้ คุณเองอาจจะมอง share your song อะไรคือ share your song song เนี่ยจริงๆแล้วเพลงใช่ไหม song เป็นพลังงานเสียงเสียงใช่ไหมเสียงเป็นพลังงานนะครับ เพลงเป็นเสียงเสียงเป็นพลังงาน ในรูปแบบหนึ่ง คราวนี้ frequency of sound คลื่นความถี่ต่างๆ จังหวะต่างๆ ผมรู้สึกว่าด้วยพลังงานนี้มันเหมือนกับตัวคุณเองกำลัง เข้าไปเกี่ยวข้องกับการสื่อสาร เข้าไปเกี่ยวข้องกับการ รับรู้อะไรบางอย่าง ไม่ผ่านเรื่องของการพูดคุยไม่ได้ผ่านเรื่องคือเป็นการรับรู้สถานการณ์บางอย่างโดยอ้อม อาจจะคุณเองอาจจะรับรู้สถานการณ์อะไรบางอย่างเนี่ยจากคนรอบข้างจากคือไม่ได้มีโอกาสเข้ามาแล้วก็พูดตรงๆกับตัวคุณแต่ว่ามันจะเป็นเหมือนกับสิ่งแวดล้อม นำพาให้ตัวคุณเองไปอยู่ในสถานการณ์นำพาให้ตัวคุณเองไปรู้จักสิ่งเหล่านั้นนะฮะในสถานการณ์นี้นะในสัปดาห์นี้ แล้วตัวคุณเองต้องเปรียบเทียบความเชื่อของตัวคุณศรัทธาของตัวคุณกับสิ่งที่พลังงานจักรวาลจัดสรรให้นะครับ อ่ะพลังงาน Oracle นะฮะคุณได้ Portal นะครับผม Doors are opening your design rewards wild cards โอเค อู้ขนลุกเลยเนี่ยในสถานการณ์นี้นะฮะ Portal doors are opening doors ผมรู้สึกว่า doors เนี่ยหมายถึงโอกาส นะประตูเนี่ยหมายถึงโอกาสประตูหมายถึงสิ่งที่คุณจะนำพาตัวคุณเองไปในที่อื่นๆนะครับผมมันเหมือนกับอะไรเมื่อเรานึกถึงประตูเนี่ยมันอยู่ในห้องสมมติว่าอยู่ในห้องในห้องนี่คืออะไรครับในห้องนี้ก็คือ boundary หรือว่าขอบเขตขอบข่าย ข้อจำกัดต่างๆของตัวคุณ คุณไปเจอ กำแพง คุณไม่สามารถผ่านกำแพงนี้ไปได้มันเหมือนกับข้อจำกัดเหมือนกับ limitation เหมือนกับดาวเสาร์เหมือนกับสิ่งที่เป็นข้อกีดขวางเป็นข้อจำกัดของตัวคุณ คุณเจอประตูประตูเนี่ยมันเป็นทางผ่านแต่มันไม่ใช่ อะไรก็ผ่านได้ผมรู้สึกว่ามันเป็นลักษณะที่เหมือนกับ มันเหมือนกับอะไรนะถ้าจะให้เปรียบเทียบมันก็เหมือนกับอะไรดี cell membrane อะไรนะครับหมอมันเหมือนกับ ผนังเซลล์อ่ะมันเป็น จะพูดยังไงดีให้เข้าใจมันเหมือนกับผนังเซลล์ก็คือผนังเซลล์เนี่ยมันอนุญาตให้บางอย่างผ่านได้แล้วก็มันไม่อนุญาตให้บางอย่างผ่าน คือไม่ใช่ เข้ามาแล้วผ่านไปเหมือนกับเป็น เขาเรียกอะไรเหมือนกับ ไม่มีประตูแต่ไอ้อันนี้มันมีประตูก็แปลว่าบางสิ่งบางอย่างสามารถผ่านประตูนี้ไปได้และบางสิ่งบางอย่างเนี่ยไม่สามารถผ่านประตูนี้ได้เพราะฉะนั้นมันเหมือนกับการผ่านเข้าออกแบบมีเกณฑ์มี การคัดกรองหรืออะไรแบบนั้นในสถานการณ์นี้นะ Portal หมายถึงอะไรครับ ผมรู้สึกว่าโอกาสเนี่ยจะเกิดขึ้นในสัปดาห์นี้สำหรับทุกๆชาวราศีนะแล้วก็เยอะด้วยเพราะใช้คำว่า doors doors ก็คือหลายๆประตูประตูหลายๆอัน are openings นะฮะผมรู้สึกว่ามันเหมือนกับ choices มันเหมือนกับโอกาสมันเหมือนกับทิศทางมีหลายทางที่ตัวคุณเองจะไปนะฮะ Your design เป็นสถานการณ์ละที่มีประตูซ้ายประตูกลางประตูขวาคุณเองต้องเลือกแล้วว่าตกลงฉันจะซ้ายจะกลางหรือจะขวาดีนะฮะ rewards wild cards เป็นพลังงานจักรวาลที่เขาเรียกอะไรจะเรียกว่าบังคับไหมก็บังคับไกลๆให้คุณตัดสินใจกล้าตัดสินใจทำในสิ่งที่แตกต่างทำในสิ่งที่คุณเอง เหมือนกับ ก่อนหน้านี้เหมือนเจอกำแพงเหมือนเจอข้อขีดจำกัดข้อกั้นขีดกั้นไม่สามารถตัดสินใจได้แต่ตอนนี้คือมันไม่เป็นอย่างนั้นแล้วประตูมันเปิดตัวคุณตัดสินใจได้และนี่คือโอกาสของตัวคุณ ในสัปดาห์นี้นะครับผม ค่อนข้างดีทีเดียวเลยนะ ใช้ได้ใช้ได้นะฮะโอเคและนั่นคือพลังงานที่ผมเอาฝากนะฮะฝากไว้ท้ายนิดนึงนะครับผมสำหรับใครที่เป็นคือตอนนี้ ก็ตบมือนะฮะตบมือหมอคะตบมือทำไมตบมือสำหรับ สมาชิกนะครับผมที่เรา ก้าวข้าม ตัวเลขที่สำคัญนะสำหรับคนอื่นอาจจะไม่สำคัญแต่สำหรับผมเนี่ยถือว่าสำคัญก็คือ 180,000 ผู้ติดตาม subscriber เรียบร้อยแล้วนะ เย่นะครับผมใช้เวลาเยอะนะคนอื่นเขาจะไปเร็วผมไม่ได้สนใจนะผมเทียบว่าในช่องของผมเนี่ย milestone ของผมหรือว่าหลักชัยของตัวผมเนี่ยเป็นยังไงนะผมรู้สึกว่าไอ้ผมชอบเลขเนี่ยผมชอบ18นะครับผม ก็ผ่านตัวนี้ไปแล้วก็ขอขอบคุณนะฮะสำหรับผู้ติดตามทุกๆคนนะฮะ subscriber ทุกคนที่อยู่กันมานะฮะก็ประมาณ4ปี5ปีแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะก้าวแล้วผมจะเพิ่ม เนื้อหามากขึ้นผมจะพูดเรื่องอื่นที่ไม่ใช่เรื่องของ tarot card หรือว่าโหราศาสตร์นะผมก็จะพูดเรื่องของ tarot card ผมจะพูดเรื่องของโหราศาสตร์ผมเรื่องของ พลังงานจักรวาลที่มีอิทธิพลของตัวคุณอาจจะพูดเรื่องของการลงทุนเพิ่มเติมนะฮะถ้าใครสนใจก็ add ไลน์หมอปองเข้ามาสอบถามกันได้นะครับแล้วก็อย่างเรื่องของสมัครสมาชิกนะครับผมสมัครสมาชิกใน tier ที่สูงขึ้นตัวคุณเองก็จะเข้าถึงของสิ่งที่ผมเรียกว่า personal finance หรือว่าการเงินส่วนตัวก็คือ ทัศนคติหรือ เรื่องของการวางแผนการเงินส่วนตัวนะครับผมซึ่งมันจะไม่เหมือนใครมันเป็น อย่างที่ชื่อมันก็บอกแล้วว่าคือมันคือ personal finance ก็คือเป็นการเงินแผนการเงินส่วนตัวของผม สำหรับผมเชื่อว่าสถานการณ์หรือแผนการนี้มัน work สำหรับตัวผมมันอาจจะ work สำหรับตัวคุณด้วยนะครับผมหรือมันอาจจะไม่ work สำหรับตัวคุณมันอาจจะไม่ เหมือนมันอาจจะแตกต่างกันไปเพราะมันบอกแล้วว่ามันคือ personal personal ก็คือส่วนตัวนะครับผมแต่ถ้าเกิดใครสนใจหรือใคร อาจจะทำอะไรแล้วลองดูแล้วแบบของตัวเองแล้วมันไม่ work นะครับผมก็ลองติดต่อเข้ามาดูว่าเผื่อไอ้แบบของผมมันอาจจะ work สำหรับคุณนะครับผมโอเค ก็ฝากไว้เท่านั้นนะฮะสำหรับใครที่ต้องการติดต่อปรึกษาส่วนตัวเหมือนเดิมนะครับผม add ไลน์หมอปอง MORPONG 999 นะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะวันนี้ขอบคุณมากโชคดีเทวารักษ์